สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อกัน EP 2 เกี่ยวกับการใช้ Deepseek และผมจะเทียบให้ดูระหว่าง Deepseek กับ ChatGPT แล้วก็จะมาตอบคำถามท้ายคลิปนะครับ เพราะมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆมา 2-3 คอมเมนต์แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ แล้วอยากลองสมัครกลับไปดูคลิปเก่าคลิป EP แรกที่ผมทำไว้เกี่ยวกับวิธีการสมัครใช้งานเพื่อนๆไปเปิดคลิปแล้วทำตามได้เลยครับง่ายมาก แล้วก็ผมจะมาแจก prompt ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ และคิดว่าคลิปมีประโยชน์ ตามกติกาขอคนละ1เม้นต์1แชร์นะครับ จะแจก prompt ให้เพื่อนๆไปใช้งานได้เลย ผมจะอธิบายรายละเอียดของ prompt คร่าวๆนะครับ คือผมจะใช้บริบทนี้ คือผมมีรถเก่าอยู่2คัน และต้องการที่จะเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้านะครับ บริบทที่อยู่ข้างล่างนี้ที่ผมแนบมายังไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ในท้ายคลิปเพื่อนๆไปสามารถก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ ChatGPT ก่อน
โดยชุดคำสั่งหรือ prompt ที่ผมเตรียมไว้แล้ว ก็จะนำมาก๊อปวางเพื่อให้ ChatGPT ตอบคำถามครับ ข้อมูลที่เราต้องการเทียบระหว่างรถน้ำมันและรถไฟฟ้าว่าทั้งสองแชทจะมีกระบวนการยังไง สรุปมาให้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลในเบื้องต้น เสร็จแล้วเขาก็รอให้เรายืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือเปล่า ผมก็ยืนยันข้อมูลไป จากนั้นมันก็จะประมวลผลต่อ ตอนนี้มาถึง step ที่ 2 ของ GPT แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้มันก็จะให้ข้อสรุปเกี่ยวกับผลดีของการ
ที่เราจะต้องซื้อ
และก็ให้เราเช็คข้อมูล
ว่าถูกต้องไหม
เพื่อที่จะได้ดำเนินการ step ต่อไป เพื่อนๆจะเห็นว่า ChatGPT มีการทำงานที่เป็นแบบแผนขั้น
แต่เขาก็
ตอนไม่ได้ปล่อยข้อมูลมาแบบ
ชี้ชัด
ใหญ่จะเป็นข้อมูลคร่าวๆ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะเวอร์ชันนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ผมเป็นสมาชิกนะครับเวอร์ชันที่ใช้ฟรีแล้ว เขาจะมีการปล่อยข้อมูลมาเป็น
แล้ว
สอบทานกับเราว่าข้อมูลที่ได้นั้น เป็นไปได้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ลงรายละเอียดเพราะเพื่อนๆสามารถใช้ prompt หรือชุดคำสั่งที่ผมฝากไว้ให้เนี่ยไปก๊อปอ่านได้เลยครับ จะเห็นว่ามาถึงขั้นตอนนี้เขาก็จะหยุดให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปเร็วๆเพราะเพื่อนๆเห็นภาพของ ChatGPT
แล้วมา
สรุปกันอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับโอเค มาถึงตอนท้ายข้อสรุปมาแล้วนะครับ
ได้
ถ้าเดินทางไกลขนของหนัก ใช้รถน้ำมัน แต่ถ้าเน้นประหยัดใช้ในเมืองเป็นหลักใช้รถไฟฟ้า ความจริงชุดคำสั่งผมเขียนละเอียดกว่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะลองมาดูในเวอร์ชันโดยใช้ชุดคำสั่งเดียวกันนะครับมาดูผลการประมวล
ถึงตรงนี้ผมจะปล่อยไหลเร็วๆเลยนะครับ แล้วมาสรุปกันตอนท้าย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขาปล่อยข้อมูลมาแบบรัวๆเลยโดยรายละเอียดนั้น
โดย
เพื่อนๆลองไปข้อมูลเทียบกันได้เลยนะครับ ข้อมูลค่อนข้างเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แล้วก็มีการคำนวณกระบวนการ
กระบวน
เนี่ยครับ ละเอียดมากๆ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเวอร์ชันนี้ที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน Lite คือเวอร์ชันฟรี เช่นเดียวกับ ChatGPT นะครับ ถึงตรงนี้จะเห็นว่าเขาให้ตัวเลขมาอย่างละเอียดมากๆเลยซึ่งข้อมูลผมเข้าไปอ่านรายละเอียดตัวอักษรแล้วนะครับ
ทุกแบบ
ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็น
เพื่อ
จะเห็นว่าเพื่อนมีเวลาลองไปจะได้ประโยชน์มากๆครับ
ก็จะนั่งดู
ซึ่งในข้อสรุปเขาเขียนชัดเจนเลยทางในการตัดสินใจ
แนวนะครับ เพื่อนๆเห็นกระบวนการการทำงานทั้งของ Deepseek และ ChatGPT แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลง detail ชัดๆ ในตัว prompt ที่ผมถามไป และเทียบกันแบบเนื้อต่อเนื้อเลยว่าคำถามสำคัญที่ผมใช้ถามเลยนะครับ ผมถามเลยว่าให้อธิบายวิธีที่จะใช้วิเคราะห์ ที่คุณจะให้คำแนะนำกับผม ระบุปัจจัยสำคัญทั้งหมดที่ส่งผลกระทบทำให้สามารถ ใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจได้อย่างดี เอามาดูคำตอบที่ Deepseek ตอบนะครับ เนี่ยตามตารางที่ผมสรุปมาเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเห็นไหมครับ เขาจะมีมิติมาให้เลยว่าด้านการเงินจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าซื้อค่าบำรุงรักษาค่าเชื้อเพลิง ค่าไฟฟ้า ด้านการใช้งานก็จะเป็น ความจุน้ำหนักบรรทุกความสะดวกเสถียรภาพเขาให้วิธีการคำนวณมาให้เลย รวมถึงด้านสิ่งแวดล้อม แนวโน้มภาษีลดน้ำมันสิทธิประโยชน์ EV มาตรการรัฐต่างๆ อันนี้คือแนวทางที่เขาจะใช้วิเคราะห์นะครับ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่เป็นแนวทางที่เขาจะมาใช้คำนวณ ตามตารางนี้เลยครับ ค่อนข้างชัดเจนและละเอียดมากๆต่อมามาดูคำตอบของ ChatGPT เทียบกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อคตินะครับ เขาก็จะให้ ปัจจัยในการพิจารณามาคล้ายๆกับของ Deepseek แต่ว่ามันจะเป็น roughly เป็นคร่าวๆ เช่น ต้นทุนรวมก็เป็นค่าซื้อรถใหม่ ค่าบำรุงรักษาให้ข้อมูลมาคร่าวๆ การขับขี่ระยะไกลถ้าต้องเดินทางไกลบ่อยๆ ก็จะประมาณ ซึ่งจริงๆ ข้อมูลเหล่านี้ เรารู้อยู่แล้วครับ เราหาข้อมูลของเราได้แบบนี้คร่าวๆในการ search แต่สิ่งที่เราต้องการคือให้มันข้อมูลที่มันวิเคราะห์เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราใช้ชี้วัดชี้บ่ง ช่วยแนวทางในการคำนวณ อันเนี้ยถ้าถามผมนะ มันคือคำถามทั่วไปที่เราถามแล้ว เราจะเจอ คนที่เขาให้คำตอบคร่าวๆอ่ะแต่ไม่ได้ชี้บ่งว่ามันจะมายังไงเป็นคำตอบที่เรารู้โดยทั่วไป อันเนี้ย จะบอกว่าผมอคติก็ได้นะ แต่เพื่อนๆก็ดูและพิจารณาแนวทางของตัวเองมาชุดคำถามสำคัญนะครับ หลังจากที่เราได้แนวทางจากคำถามที่2แล้ว ผมก็ถามย้ำว่า ให้แนะนำว่าผมควรจะขายรถเพื่อซื้อใหม่หรือใช้รถต่อไป และถ้าผมจะต้องซื้อรถใหม่ ผมควรจะต้องซื้อรถไฟฟ้า หรือยังต้องเป็นรถที่ใช้น้ำมันหรือรถสันดาปต่อไปเหมือนเดิมไปดูคำตอบกันครับ อ่ะมาดูคำตอบของ Deepseek นะครับ มาถึงคำตอบก็ ตรงเป๊ะเลยครับ แนะนำให้ขาย คืออย่างนี้ครับ คือสิ่งที่เราต้องการส่วนการตัดสินใจเป็นเรื่องของเรา การแนะแนวทางเป็นเรื่องของเขา เราจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ใช้ประสบการณ์ในการวิเคราะห์ เขาบอกเขาแนะนำให้ขาย เพราะเขาคำนวณว่าค่าซ่อมเฉลี่ยจะเป็นเท่านี้ มูลค่ารถเก่าถ้าจะเป็นเท่านี้ และ ต่อมาคำถามว่าควรเลือกรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้า เขาก็เปรียบเทียบเป็น scenario ให้เลย ว่าต้นทุนรถน้ำมันเท่านี้ รถไฟฟ้าเท่านี้นะ ถ้าซื้อเท่านี้นะ 5 ปีค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ maintenance เท่าไหร่ จุดแข็งหาซ่อมได้ไหมค่าบำรุงรักษาเป็นยังไง และจุดอ่อนแพงขึ้นจากอะไร ต้องวางแผนชัด คือเขาให้คำตอบชัดเจนมาก และข้อควรคิดถ้าใช้งานเกิน 300 กิโลต่อวัน อย่างเงี้ยครับ อ่ะ ต่อมาดูบทสรุปของ ChatGPT นะครับ เนี่ยตาม คำตอบที่เขามีให้เรา มันก็เป็นคำตอบคร่าวๆ เหมือนที่เราคุยกับเพื่อนน่ะ ว่าเออนี่นะ เหตุผลที่ต้องขายรถเก่านะ คือต้นทุนสูงนะ ความปลอดภัยลดลงนะ มันก็คือคำตอบทั่วไปที่เรามีนะแล้วพอคำถามที่ว่าให้เลือกระหว่างรถไฟฟ้ากับรถ EV จะใช้รถอะไร เขาก็ตอบมาว่าข้อดีนะ เติมน้ำมันได้สะดวกนะ ใช้งานได้ทุกที่นะ ส่วนข้อเสียนะค่าใช้จ่ายสูงขึ้นค่าบำรุงรักษาสูงกว่านะ เนี่ยครับ มันเป็นคำตอบแบบที่ คุณถามเพื่อนเพื่อนก็ตอบแบบนี้ search ใน Google ก็ได้ข้อมูลแบบนี้ มันคือคุณเป็น AI อ่ะ คุณจะตอบคำถามให้ดูดีแล้วกลัวผิดได้เหรอ คุณคือ AI อ่ะ คุณก็ จ้วงมาเลย แล้วส่วน จะพิจารณาตัดสินใจนะผม คุณเป็น AI อ่ะไม่ใช่ AI I ต้องดูดีต้องตอบแบบสงวนท่าทีอ่ะ อันนี้ผมพูดได้เลยนะ ว่าถ้าใช้งานแบบที่จะให้เราเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าจะต้องเสียตังค์คำตอบจะดีกว่านี้ แต่ผมบอกตรงๆนะ ผมเสีย600ก็ได้คำตอบแบบนี้นะ เสีย600ก็ได้คำตอบแบบนี้ แต่ถ้าคำตอบเกี่ยวกับเรื่องซื้อหุ้นซื้ออะไรมันได้แหละ มันประมาณนั้นมันจะมีคำตอบให้เพราะมันฐานหรือ Data มันมีความสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวของมัน แต่ถ้าคำตอบแบบนี้พูดได้เลย ตอบแบบเดียวคำถามแบบเดียวกับที่ถาม DeepSeek DeepSeek ชนะขาดลอยในราคาที่จ่าย0 บาทเท่ากัน ดังนั้นจากข้อสรุปที่มีนะครับ ผมสรุปได้เลยนะครับ ผมเลือก DeepSeek และผมเชื่อว่าคนทั้งโลกเขาก็เลือก ทีนี้มาคำถามหรือคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นที่เพื่อนๆมีเข้ามานะครับ กลัวว่าจะถูกดูดข้อมูลผมพูดได้เลยนะครับ คือคุณใช้แอปของประเทศไหน คุณก็ถูกดูดข้อมูลครับ คุณเป็นผู้ใช้คุณไม่ใช่ผู้ผลิต คุณไปใช้ Google YouTube คุณก็ถูกดูดครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ เอาเลือกตัดสินใจคุณอยากจะใช้ ChatGPT แล้วคุณจ่ายเดือนละ600 ก็แล้วแต่คุณครับ ผมใช้ DeepSeek ข้อที่ 2 ที่ถามว่า DeepSeek ยังไม่มีใช้ในประเทศแต่ผมใช้มาจะ2สัปจะ1สัปดาห์แล้ว ใช้ทุกวันใช้เกือบทั้งวันด้วยนะครับ อันนี้คำตอบนี้ตอบให้ชัดเลยนะครับว่า DeepSeek ใช้งานที่ไทยได้ปกติ สมบูรณ์แบบและก็ใช้งานได้ต่อเนื่องทุกวันไม่มีปัญหา Error ด้วย ดังนั้นจากข้อมูลที่ผมสรุปมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าอันไหนดีเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ แต่ถ้าอันไหนไม่ดีก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาเอา เพราะเราอยู่ดินแดนเสรี คิดได้เองทำได้เองพิจารณาได้เอง อันไหนเหมาะไหนควรก็พิจารณาเอา แล้วก็สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ คิดว่าพอแค่นี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ร้านมายองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ